ชาวราศีเมษลัคนาเมษถ้าในช่วงนี้รู้สึกว่าคนรักของเราเขาไม่ค่อยสบอารมณ์กับเราเท่าไหร่นะคะ อาจจะดูเหมือนคิดเล็กคิดน้อย หรือว่าดูมีอคติกับเรา หรืออาจจะเป็นคู่สัญญา partner หุ้นส่วน หรือว่าคุยกับใครแล้วก็รู้สึกเหมือนเขามีความตะขิดตะขวงใจกับเรา ก็เป็นไปได้นะคะว่าคุณอาจจะได้รับผลกระทบจากลิลิธที่กำลังเล็งคุณอยู่ในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วลิลิธเข้ามาอยู่ในเรือนที่ 7 หรือว่าคู่ตรงข้ามของคุณมาเป็นเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะยังอยู่ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้ารู้สึกว่าคุยกับใครไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือว่าคนที่เราลงทุนด้วยทำธุรกิจด้วยกัน หรือว่าคู่สัญญาหรือว่าลูกค้า แล้วรู้สึกว่าเขาดูเหมือนจะมีเล็กๆน้อยๆติดกับเราอยู่ก็ค่อยๆคุยแล้วกันนะคะ พยายามค่อยๆทำความเข้าใจเหมือนมองว่าเดี๋ยวเขาก็จะโอเคขึ้นเองแหละ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้การคุยจะยากลำบากนิดนึงเนาะ เพราะอย่างที่บอกแหละว่าพอลิลิธเข้าไปอยู่ก็อาจจะทำให้เขามีความตะขิดตะขวงใจ หรือว่ามีความรู้สึกเหมือนเอะใจนิดนึงเวลาที่เขานึกถึงเรานะคะ ต่อให้เราจะทำดีแค่ไหนมันก็อาจจะยังมี question mark ตามอยู่เสมอสำหรับเขาอะนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เจออะไรก็แล้วแต่ใจเย็นแล้วกันนะ